ทุกคนเคยมาไหว้กันหรือยังศาลท้าวมหาพรหมเทพเจ้าแห่งการสรรสร้าง ผู้สร้างโลกที่มีความศักดิ์สิทธิ์ดังไกลไปถึงต่างประเทศ ที่มีคนจีน แก้บนนางรำหนึ่งร้อยหกสิบแปด คนพร้อมกันเต็มลานพลังที่แผ่ซ่านออกมาและมีผู้คนมากราบไหว้อย่างไม่ขาดสาย
ด้วยพลัง
พระพรหมเอราวัณตั้งอยู่แยกราชประสงค์ ตรงนี้มีพลังฮวงจุ้ยที่รุนแรง เป็นที่เก็บกักพลังงานไม่ดีและพลังงานดีอยู่มาก และยังมีตำนานถึงความเฮี้ยนเคยเป็นจุดลานประหารนักโทษที่นุ่งโจงกระเบนสีแดงนั่งคุกเข่าเรียงกันโดนปลิดชีวิตที่นี่
มาก ที่
ถือว่าเป็นที่อาถรรพ์แรงที่หนึ่งของกรุงเทพก็ว่าได้ และเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ จนได้ตั้งศาลท้าวพระพรหมขึ้น ด้วยพลังบารมีของท่านทุกอย่างก็ดูสงบสวยงามป่ะเดี๋ยวเฮียจะพาไปไหว้ขอพร
เราจะพามาที่ศาลพระพรหมเอราวัณที่แบบคนต่างชาติไม่ว่าจะเป็นคนจีนหรือว่าคนไทยเนี่ยนิยมมาไหว้ขอพรกันมากไปเดี๋ยวเฮียพาเข้าไปข้างใน
วิธีการไหว้ง่ายๆให้ขอพรท้าวมหาพรหมทั้งสี่หน้า
ซึ่งถ้าใครมาขอเนี่ยส่วนมากเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะได้เลย ให้มาขอตรงนี้โดยการที่วางพวงมาลัยที่หน้าของพระพรหมแล้วก็ขอกับท่านได้เลย
หรือว่าจะขอเกี่ยวกับการเรียนการสอบการเลื่อนตำแหน่งความก้าวหน้าในชีวิต ตั้งสมาธิขอไปได้เลยจ้ะได้แน่
หน้าพระพักตร์ด้านนี้เกี่ยวกับเรื่องความรัก มีคนมาขอเกี่ยวกับเรื่องความรัก ไม่มีความรักมาสองปีเนี่ยมาขอกับท่านเพียงแค่ห้าวันเนี่ยก็ได้คู่กลับไปแล้วรวยด้วย นี่เลยด้านหน้านี้เลย ส่วนหน้านี้เป็นหน้าพระพักตร์ที่ขอเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง ถ้าใครจะขายที่หรือว่าอยากจะขอเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภที่เป็นลาภลอยก็สามารถมาขอได้ที่หน้าของพระพรหมด้านนี้ สำหรับหน้านี้ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ หรือว่าสุขภาพไม่ดี มีโรคภัยไข้เจ็บ สามารถมาขอพระพรหมตรงนี้ได้เลย ท่านก็จะบันดาลให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ มีชีวิตที่มั่นคงยืนยาวต่อไป ใครมาขอพรแล้วประสบผลสำเร็จ ก็จะมาถวายนางรำให้กับพระพรหม
ป่ะเราไปแหวกคนดูราคานางรำกันดีกว่า ค่าครูนางรำก็ตามนี้เลย ส่วนมากก็จะถวายกันที่ แปด คน เลขสวยนะ เพราะมันเกี่ยวกับเงินทอง จ่ายเงินเสร็จแล้วก็มานั่งอธิษฐานถวายนางรำเพื่อเป็นการตอบแทนพรศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้มาเสียงฆ้องกองวงที่เล่นอยู่ก็ทำให้รู้สึกขลังจนขนหัวลุก
ถวาย เสียง
มีคนมาถวายกันอย่างไม่ขาดสาย ได้เวลาไหว้จริงแล้วถึงตาเฮียขอพรบ้าง เราก็ไปซื้อชุดไหว้จะมีพวงมาลัยสี่พวงวางแต่ละหน้าของพระพรหมพร้อมกับธูปเทียนอย่างละสี่ของครบแล้วไปอธิษฐานกัน ด้านหน้าจะมีคำถวายอยู่นะ อ่านตามได้เลย องค์ท้าวมหาพรหมเอราวัณมีอภินิหารและความศักดิ์สิทธิ์ที่ใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เนื่องจากตรงนี้เคยเกิดเหตุระเบิดที่อยู่ใกล้มากเพียงแค่ขอบรั้ว ซึ่งแรงระเบิดนั้นก็สามารถทำลายรั้ว รวมถึงรถที่จอดติดไฟแดงอยู่ เสียหายรอบด้านในรัศมีหนึ่ง สองร้อย เมตรกระจกบนโรงแรมเอราวัณชั้นหนึ่งถึงชั้นสามแตกหมดในขณะที่องค์ท้าวมหาพรหมอยู่ใกล้เพียงไม่กี่เมตรเสียหายเพียงเล็กน้อยที่บริเวณคางและอย่างที่ทุกคนเห็นเกือบทุกวันบริเวณศาลพระพรหมจะมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาสักการะเป็นจำนวนมากที่บางวันแทบจะไม่มีที่ยืนแต่วันที่เกิดเหตุกลับมีคนมาน้อยมากแม่ค้าที่มาขายดอกไม้ก็ไม่ได้มาขายเพราะถ้าหากวันนั้นมีคนมาจำนวนมากอาจเกิดเรื่องเศร้าอย่างที่ทุกคนไม่อยากคาดคิดนอกจากถวายนางรำแล้วยังมีคนเอาช้างมาถวายซึ่งทุกคนอาจยังไม่รู้ว่าเอราวัณคือชื่อของช้างศักดิ์สิทธิ์ที่มีสามสิบสามเศียรซึ่งเป็นช้างเผือกพาหนะของพระอินทร์ตัวหนึ่งหลายตังค์นะท่าทางจะได้พรไปเยอะหากใครจะมาไหว้ขอพรก็มาง่ายๆที่แยกราชประสงค์ลงบี
กระ กลับ ก็ ซึ่ง ซึ่ง ลง
ที เอส ชิดลมแล้วเดินลงมาไหว้ท้าวมหาพรหมผู้มีพลังศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ดินน้ำลมไฟที่จะพร้อมปัดเป่าสิ่งไม่ดีเสนียดจันไรและมอบพรอันร่มเย็นให้มีพร้อมไปด้วยหน้าที่การงานความรักสุขภาพและเงินทองหรือจะขอตอนนี้เลยก็ได้นะ